ทุกคน ไปหาเก็บมะกงมะกอ วันนี้ว่าจะตำส้มตำกินเนาะทุกคนเนาะ ดูบรรยากาศเป็นไง อู้ อู้ หิวข้าวเหรอคะลูก หนูหิวข้าวเหรอ
ไม่รู้ เอาเซเว่นกินเนาะ
โอเค โอเค
เอาขนมด้วยสั่งน้อย
โอเค เดี๋ยวจะสั่งให้ สั่งแบบเยอะๆ เลยเนาะ สั่งแบบเยอะๆ เลย ไปเก็บมะละกอกันทุกคน จะไปตำส้มตำ เตรียมรับชมได้เลยทุกคน โอเค ไปเลยทุกคน ฮะ มันก็พอได้อยู่นะทุกคน มา โอ้ มะละกอแบบว่าลูกน้อยแต่พอตัวแล้วทุกคนดู โป๊ะ โป๊ะ หล่น หล่น โอ้โห เก็บไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วเนาะ ปีนไหม ปีนต้นมะกอไหม ปีนไปเก็บไหม โอ้โห
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย อ่ะ
ที่เก็บมันลำบากมาก
ไปเก็บมา กุ้งไปเก็บมา เดี๋ยวจะถ่าย กระถินน้อยๆ ของฉันทุกคน ตำส้มตำก็จะต้องกินคู่กับกระถินเนาะ แต่มันจะแก่ไปไหมทุกคน มันแก่ไปแล้วทุกคน ก็เห็นมันแก่ๆ ไงทุกคน ไม่ work เลยอะทุกคน ไม่ work เลย อันนี้น่าจะอ่อนสุดนะ เอายอดมันได้ทุกคน ยอดมันก็พอได้อยู่ เนี่ย อันนี้ก็แก่ไป ดอกมันก็กินได้อยู่ทุกคน แค่นี้พอ แค่นี้ได้อยู่ มาเก็บผักบุ้งกินกับส้มตำทุกคน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ทุกคน นี่ มันก็เหลือแค่แบบว่า นิดๆ หน่อยๆ แล้วทุกคนนี่ อุ้ย อันนี้งาม กำลังโรยแบบ กำลังโรย <laughs> กำลังโรยแบบว่าปุ๋ยคอกเลยทุกคน เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง เราต้องเอาไปล้างเนาะนี่ เครื่องปรุงก็ง่ายมากเลยนี่ อันนี้ไม่ต้องบอกเนาะ แล้วก็มะกอก็สับ สับเนาะ จะอร่อยกว่าทุกคน เส้นมันจะกรอบกรุบๆ กรอบๆ เนี่ย แล้วก็เตรียมที่จะตำกันเลยนะทุกคน ส้มตำก็ต้องกินคู่กับผัดหมี่นะทุกคน เอาแบบง่ายๆ ชิวๆ ทุกคน อ่ะ นี่ สักพักก็แห้ง ใกล้จะได้กินแล้ว ผสม ผสมใช่ไหม ก็จริงๆนะส้มตำนะ เห็นเขาแบบสูตรหลายเจ้าแล้วเขาบอกว่าต้องผสมนะ มันถึงจะอร่อยเนาะ โอ้ my god โอ้ โอ้ ไม่ไหว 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 อะไรอีก มะนาวมายัง มะนาวสดๆจากต้น คั้นมากก็เดี๋ยวจะแบบ มันจะขม ลวกหมูยอ หั่นหมูยอนะทุกคน แล้วก็นี่ลวกสุกเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห ใส่มะละกอลงไปทุกคน ปรุงรสให้ได้รสชาติตามที่เองชอบ ก็ขาดเหลืออะไรก็ใส่ไป ใส่อะไรไปทุกคนนี่ เยาะ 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 โคเล โคเลทุกคน เยาะ เยาะ โอ้โห แบบสีสันแบบ น่ากินมากเลย ตักมาโชว์หน่อยดิ ตักมาโชว์หน่อยดิ โอ้โห
อะไรเครื่องมา This one I buy how much a plant? But spoil the plant, then take out. They spoil the whole plant, you know 嘛。
ส้มตำ ร้อนมากเมืองไทยไม่อยากจะบอก